หมุนขวาหมุนขวา หมุนขวา
ขวา
โอ้ยพอยังอีเสกกูลงมา
หมุนขวาตลอดนะคะ
เจ็บแค่แต่ต้องท่าแก
คนเนี้ยขวากูก็ยัง
เอาเขายังไม่หันเลย เราเร็วกว่าเหรอ ตายตายตายเสียงอีกไม่ได้หรอ
เพิ่มเสียงอีกได้ไหม
แตะขวาก่อน
เอาท่าปั่นเลือดเลย อ้าวปลาร้าดับเบอร์ก็ผู้ขับรถไปนั่งกัน
เปลี่ยนท่า
ขอนแก่น
อ๋อขอนแก่น
ดินแดนดอกคูณพุทธศาสตร์ร่มเย็นไพบูลย์จึงรุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์
ไหว้นะคะ
ท่าทางแก่นและสิโรดมงามสมคู่กัน
ฉันก็เองแต่ว่า
น้ำก่อนฟ้า
แทนที่เปเลยบัตเทอร์มา
เก็บขวด
ชุ่มช่ำแดนด้วยลำน้ำชี
เฮ้ยพอเรามีคนนำแล้วมันดูดีขึ้นนะ
เห็นบอเสียบอเปเลยเด็กขันคนมานะ
ชาวบ้านเพาะปลูกพอบุกสวยร่ำรวยข้าวปลา สถาบันการเรียนล้ำหน้าเฟื่องเรื่องขายค้าอุตสาห
สองคนนี่
พี่สอบเป็นคนๆเลย
ครับ อันนี้คนนำนะครับ อันนี้ท่านผอนะครับ โอ้คนหลังท่านผอเนี่ยรู้สึกว่าห้าวเลย
โอ้ยโอ้ละนอค่อยขออยู่เมืองขอนแก่นฟังเสียง
โอ้นายลำคนนี้ห้าวนะ
ข้าวจีลาบต้มส้มตำมีเสี่ยวฮักห่วงใยมีหวานใจเคียงคู่อยู่น้ำขอนแก่นแก่นบุรินทร์แดนดินเสรี
อันนี้ลุงเสกลำท่าอาราเล่
คนน้ำใจดีมีวินัยเทิดไทย
เอาไม่ลอยบ่เอาไม่แบบใจ
ตกหน้าสงกรานต์
เรียกเพี้ยนเด้อ
เดินเขาคอหมอลำม่วนใจล้ำ
ยิ้มครับยิ้มครับยิ้มครับ มาทางนี้ครับมาทางนี้
มาถ่ายรูปปลาร้าอาวุโสเนี่ยนะ
ผอเราให้อัด before after ผอให้อัด before after
โอ้ยโอ้ละนอค่อยขออยู่
แต่นี่แต่
ฟังเสียง
บังเลย เอา
ไหมมัดหมี่
บังตัวไหนไหม
ลาบก้อยส้มต
อันนี้ before อันนี้ before
มีเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงมีสาวแก้มแดงของคู่อยู่น้ำ ขอนแก่นแก่นว่าขอนนครแก่นสามสี สายงาม รามโบราณชาวบ้านใจ
พี่บอกเลยนะอย่าไปยืนหลัง แอร์ เธอไปยืนข้างหน้าไอ้เฟรม
มีสัตว์ที่เฟรมอยู่ข้างหลัง
ลำท่าไปเที่ยวยูบาร์แล้วเปล่าเนี่ย
วันนี้โยนเอาตามตารางเอกคือ มันเสียตา
โอ้ยโอละนอ ค่อยขออยู่เมืองขอนแก่นฟังเสียงแคนเป็น
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ เดี๋ยวไปข้างหลังนะครับ before อันนี้หัวหน้านะหัวหน้านะ
ข้าวจีลาบก้อยส้มตำ มีเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงมีสาวแก้มแดงของคู่อยู่น้ำ
วิไฟเราให้ส่งเข้าประกวด
แก่นแก่นว่าคอนนครแก่นสามสีสายงามตึกรามโบราณชาวบ้านใจดีมีคุณธรรมล้ำดอกคูณเหลืองบานยามหน้าสงกรานต์เป็นสีแห่ง มวนเสียงแคนเขาคอหมอลำมีคูณคำ
ฝ่ายผมตัวท็อปสามคนไปเที่ยวแล้วกัน
เรื่องไปเก้าอย่าเป็นละมูเลย
เซ็งเซ็งโลกินขาดเลยนี่
ฝ่ายนี้ส่งเตรียมเข้าประกวด จบไปแล้วเพลงที่ 1 ครับ
เออตอนจบ
ตอนจบครับผม
เป็นเทคนิค จะได้ไม่ยาว
Before after
เธอไปมุมนู้นได้เลยเธอไป
ว่ามึงข้างหน้าฉันผิด เรียกว่าพระเอกหนัง
สายแดงแทนลวงดึงจองสองเฮากันละจังพวกพ้อง ขอเป็นเสี่ยวกันนั่นละนาเพื่อนนา นะนะนะเพื่อนนาเขาสองต้องตาแล้ว ใจจึงไม่มาให้
เขาก็มือหงายเลยความ
แล้วยังจะมาโยกอีก
เอาดู คนดังเขาดูแต่มือเขาไม่ดูขา
โอ้ยฟังเลยแต่ละ
ยังดีๆด้วยนะ
ไหนครับ
เรื่องอย่างนี้เลย
ไปเครียดนะมันเรียกเขาอย่างนี้แล้วมันหาย
บ้านเสียจังมา
สุธาธมิตรท่านตรัสไว้มีสี่ชนิด ที่หนึ่งเสี่ยวอุปการะคุณสองเสี่ยวคอยเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์สามเสี่ยวแลประโยชน์แก้บาปคุณ คุณโทษเสียใครใหญ่ดีเสี่ยวมีน้ำใจ
มาทางผีกันครับ อันนี้ นี่แม่ต้องเบิ้งแม่จำล้ำ แม่จำ อันนี้ท่านร้อง อันนี้ท่านร้องผู้ว่าท่านร้องผู้ว่า
โอ้ยจะไปหาเผยแผ่เลยไอเขา
ไม่โอ้บนคนเดียวเด้ออันเนี้ย
อันนี้
บนอี บนอะไร
อันนี้ before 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 ไม่ได้ after
มนต์คาถาเอิ้นขวัญเสี่ยวมามาสู่พาขวัญ เอิ้นเทพไทยเทวันเอาเอิ้นมาพลันนะมาเป็นพยานพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติมิตรเรียงรายสมัคร
นี่
เป็นสักขีพิธีผูกเสี่ยว
ดูคนนี้ลำก็กินขาดเลย
สองเสี่ยวจงรักกันนะถึงวายชีวาญาติกันผูกพันสองเสี่ยวจงเป็นคู่ขวัญรักกันแทนกันนะตลอดคงวาน
เออ
คำว่าเสี่ยวเสี่ยวนี่เคยมีคนไทยจากทินไก่เว้าดู ลูกอีสานเคยถูกเอินบักเสี่ยวด้อยพัฒนา ย้อนว่าเขาบ่ฮู้
หัวขวดไปโยก ไปนะ
เกลียดโยธินมากเลย
แม่นเพื่อนตาย
ผู้มาเบิกพาสวรรค์พี่บิด
อ๋อครับ
เทบุญพลังสา ส
โอ้ลุงบอยลำงามแต่ลุงบอยไหมครับ
ขอนแก่นเป็นแดนสวรรค์งามเหลือละพันมีของความดีวัฒนธรรมมรดกมากมีบุญประเพณีได้สืบทอดมา แห่งหอนเมืองนครขอนแก่นเป็นปึกแผ่นมั่นคงอาณาพระธาตุขอนแก่นสูงเด่นงามตาเคารพบูชาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมือง โอ้ เสียงแคนตุเลลั่นเป่าพูดก็เพียงคลอเคล้าเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นโฮแซวเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นโฮแซวผ้าไหมสวยงามเลอล้ำวัฒนธรรมผูกเสี่ยวไมตรีเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่มากมีบุญประเพณีฮีตคองดีงามไดโนเสาร์สิริธรลือกองโอลิมปิกเหรียญทองเรื่องชื่อลือนามนี่คือศักดิ์ศรีเมืองฟ้า
อันนี้ไทเรโนซอรัส
ขอเชิญเที่ยวนครขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแคนมากกับประเพณี พุทธถิ่นงามเด่นคนดีขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่นขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอน แก่น
เดี๋ยวผมเป็นหวานครับ
จังหวะมือเอ๊ะทำไมต่อวะ
โอ้เสียงแคนตะเลลั่นเป่าพูดก็เพียงคลอเคล้าเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นโฮแซวเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นโฮแซวผ้าไหมสวยงามเลอล้ำวัฒนธรรมผูกเสี่ยวไมตรีเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่มากมีบุญประเพณีฮีตคองดีงามไดโนเสาร์สิริธรลือกองโอลิมปิกเหรียญทองเรื่องชื่อลือนามนี่คือศักดิ์ศรีเมืองฟ้าทั่วแผ่นดินสยามได้ชื่นชมยินดี ขอเชิญเที่ยวนครขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแคนมากล้ำประเพณี พุทธถิ่นงามเด่นคนดีขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่นขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่น ขอนแก่นเป็นแดนสวรรค์งามเหลือล้นมีของหากมีวัฒนธรรมมรดกมากมีบุญประเพณีสืบพันมา ของเมืองนครขอนแก่นเป็นปึกแผ่นมั่นคงอาณาพระธาตุขอนแก่นสูงเด่นงามตาเคารพบูชาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมือง โอ้ เสียงแคนตะเลลั่นเป่า คูนก็เคียงคลอเคล้าเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นโฮแซวเมืองขอนแก่นเฮาได้ม่วนซื่นโฮแซวผ้าไหมสวยงามเลือล้ำวัฒนธรรมผูกเสี่ยวไมตรี เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่มากมีบุญประเพณีของดีงามไดโนเสาร์สิรินธรลือกองโอลิมปิกเหรียญทองเลื่องชื่อลือนามนี่คือศักดิ์ศรีเมืองฟ้าทั่วแผ่นดินสยามได้ชื่นชมยินดี ขอเชิญเที่ยวนครขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแคนมากล้ำประเพณี พุทธถิ่นงามเด่นคนดีขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่นขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอน
เยอะแหม
แก่น
ว้าย จ่อ20เนาะ ห่างกันได้พอกดมือไก่
กันเลยกางแขนออก
กางแขนเต็มที่เนาะ
จำได้แล้ว
เอามาโดนแน่
แม่ไปแล้วแม่
อยากเหี่ยวเลยเนี่ย
ตอนศึกษาจะไปหาหมอพิเศษแล้ว พูดไม่ได้เลย
ผ้าไหมสวยงาม
โอเคมันอยู่ไหนแอบก็เลยมือปวดเหี่ยว
เที่ยวไหมตรี เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่มากมีบุญประเพณีฮีตของดีงามไดโนเสาร์สิรินธรลือกองโอลิมปิกเหรียญทองเลื่องชื่อลือนามนี่คือศักดิ์ศรีเมืองฟ้าทั่วแผ่นดินสยามได้ชื่นชมยินดี ขอเชิญเที่ยวนครขอนแก่นเมืองดอกคูณเงานน่ารักประเพณี พูดถึงงานเด่น
จบแล้วแม่จบแล้ว
ขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมืองขอนแก่นขอเชิญน้องพี่มาเที่ยวเมือง
พอแม่ไปบอกไปว่ายังไงเหรอ
พอเต็มเพลงไหมคะ
เต็มสิคะ จงตาก็ยิ้มแย่อยู่ดี
โตเกียวมิวสิกก็โสด
จบแล้วจบแล้วเลยนะ อีกรอบหนึ่ง ไปพักก่อนได้